เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ Bumper to Bumper ครับ เทปนี้ถือว่ามีความพิเศษทีเดียวเราอยู่กับ SUZUKI FRONX ใหม่นั่นเองครับ ในวันนี้ฮะเราจะมาทำการทดลองขับครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่การทดลองขับธรรมดาฮะ เพราะว่าเราบินมาไกลถึงสปปลาวฮะ วิวด้านหลังผมนี้อย่างที่ทุกคนเห็นฮะนี่คือวังเวียงนั่นเองเอ้ยมีใครจำได้หรือเปล่าว่าภูเขาแถวนี้นี่คือวังเวียงนะ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนฮะร่วมเดินทางไปกับคณะของสื่อมวลชนแล้วกันครับในการทดสอบครั้งแรกของ SUZUKI FRONX ในเมืองไทย ไปขับไกลในต่างประเทศที่สปปลาวครับผมใครกำลังสนใจเจ้าตัวนี้อยู่นะ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันครับผม ในหลายๆคนนะฮะปัจจุบันกำลังมองหาเรื่องของรถ เอส ยู วี นะครับหรือว่ารถปิกอัพหรือว่ารถที่มันอเนกประสงค์มากขึ้นครับใครที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นใหม่อยู่อยากจะขยับขยายนะครับ SUZUKI FRONX คันนี้มีดีพอตัวแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนได้ยินข่าวการมาของ SUZUKI FRONX ในเมืองไทยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้ารถรุ่นนี้ฮะเขาไปเปิดตัวที่แรกที่อินเดียนั่นเองฮะจากนั้นนะก็ถูกส่งมาประกอบขายในโซนเอเชียบ้านเรานะที่ฝั่งของอินโดนีเซียนะหลังจากไปอินเดียมาแล้วนะฮะแล้วก็ขาย ในเวอร์ชั่นของพวงมาลัยขวาในย่านอาเซียนนั่นเองครับผมประเทศไทยในปีนี้ก็มีโอกาสนะฮะได้ขายเจ้ารถรุ่นนี้ตามแผนของ Suzuki ที่วางเอาไว้ครับโดยเปิดตัวมาด้วยกัน สาม รุ่นนั่นเองนะฮะตั้งแต่รุ่น จี แอล จี แอล เอ็กซ์ นะฮะและในวันนี้ฮะรุ่นที่เป็น two-tone รุ่นท็อปหลังคาดำแม็กดำอย่าง จี แอล เอ็กซ์ Plus อยู่ด้านหลังผมนี้แล้วนะครับด้วยราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต้องบอกว่านี่คือรถ เอส ยู วี นะฮะที่อยู่ใน segment ของ บี เอส ยู วี นะฮะหรือว่า Compact เอส ยู วี ก็คือ เอส ยู วี ทรงที่เริ่มต้นนะฮะก็คือไซส์ไม่ได้ใหญ่มากไซส์เริ่มต้นเล็กๆ กระทัดรัดนะฮะรถทรงนี้นะปัจจุบันก็จะเน้นในกลุ่ม คนวัยทำงานนะครับวัยรุ่น คนเพิ่งมีรถคันแรกหรือว่าอยากจะขยับขยายรถ upsize ตัวเองขึ้นมาลองเวอร์ชันของ เอส ยู วี หน่อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความประทับใจประทับใจในเรื่องไหน ประทับใจในเรื่องของความอเนกประสงค์นะครับความอเนกประสงค์ที่ผมอยากจะบอกนี่ก็คือการใช้งาน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขับขี่นะทุกคน มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะการใช้ชีวิตในรถในหนึ่งวันเนี่ยเราอยู่ในรถนะฮะโอ้โหเรียกว่าหลายชั่วโมงเลยทีเดียวบางคนเนี่ยก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะหรือว่ารถมีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะ บางคนก็มีเอาไว้เก็บของไว้บรรทุกสัมภาระเพื่อนฝูง หรือว่าในกลุ่มครอบครัวก็ตามรถ บี เอส ยู วี ช่วยคุณได้ในเรื่องเหล่านี้ ไม่เว้นแม้แต่คุณจะเอาไปเป็นรถครอบครัวคันใหม่รุ่นเริ่มต้นนั่นเองครับผม ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ฮะในกลุ่ม บี เอส ยู วี จริงๆเนี่ยก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ หลายเทคโนโลยีด้วยกัน แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ฮะเราต้องไม่คุยเรื่องของรถยนต์สันดาปกันแล้วเนาะสมัยนี้นอกจากเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ารถ plug-in hybrid ฝั่งของญี่ปุ่นเองฮะก็มีความตื่นตัวในเรื่องของไฮบริดระยะหลังเราก็จะได้เห็นรถไฮบริดเปิดตัวออกมานะฮะ Suzuki ก็เป็นหนึ่งค่ายที่เปิดเทคโนโลยีนะฮะ Mild Hybrid ตั้งแต่รุ่นของ Ertiga รุ่นพี่หรือว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น มาถึงวันนี้กับเวอร์ชันของ Fronx นะครับโดยเฉพาะมีเครื่องยนต์ใหม่เข้ามาด้วยในบล็อกที่ชื่อว่า เค สิบห้า ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มาพร้อมขุมพลัง Mild Hybrid ที่ชูจุดเด่นในเรื่องของการช่วยเสริมแรงนะฮะเรื่องของอัตราเร่งที่ทำให้คล่องตัวมากขึ้น ทั้งนี้เขายังชูว่ามาพร้อมกับความประหยัดน้ำมัน แต่ในวันนี้ทริปทดสอบแบบนี้นะครับ เราจะมาดูกันเรื่องของทั้งเรื่องของช่วงล่างการใช้งานจริงนะครับอัตราสิ้นเปลืองว่าเจ้าคันนี้นะฮะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามผมพร้อมกันแล้วกันครับ เอาละครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศลาวนะ เดินทางมาเพื่อทำกิจกรรมร่วมงานฮะทดสอบรถยนต์ของ Suzuki นั่นเองครับ หลังจากที่ Suzuki ครับเปิดตัว Fronx ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่ทางสื่อมวลชนนะ ทุกสำนักมาทดสอบกันนะครับ ถึงประเทศลาวเลยนะฮะวันนี้ยกทัพสื่อไทยบินมาเมื่อเช้านี้เองฮะตอนนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณประตูชัยนะ สัญลักษณ์ของทางเมืองเวียงจันทน์นั่นเองฮะก็มาทำพิธีกันสักเล็กน้อยนะแล้วก็มาถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกก่อนที่จะออกเดินทางครับสำหรับหมุดหมายของการเดินทางในวันนี้เราจะใช้เส้นที่เป็นเหมือนทางด่วนมอเตอร์เวย์บ้านเขานะจะประมาณหนึ่งร้อยสิบโลได้นะครับ มุ่งหน้าไปยังวังเวียงนั่นเองฮะซึ่งที่วังเวียงเนี่ยก็จะมี route ให้เราทดสอบซึ่งเป็น route พิเศษแบบท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มากับพี่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักเลยฮะแล้วก็มีเจ้า SUZUKI FRONX นะครับในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus นะที่เป็นสี two-tone นะ มาครบทุกสีเลยเดี๋ยวเราร่วมเดินทางไปแบบเป็นคาราวานทดสอบกันไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมาติดตามชมบรรยากาศการทดสอบในวันนี้กันครับ เอาละครับหลังจากที่ผมลงเครื่องมาเรียบร้อยนะ เมื่อกี้เราก็ ไปทำพิธีปล่อยตัวกันมา อย่างที่บอกฮะวันนี้ก็มาเป็นการเดินทางทดสอบในรูปแบบของ ผมใช้คำว่าคาราวานแล้วกันทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นการขับตามกันเส้นทางที่ใช้วันนี้จริง ๆ มันไม่เหมือนภาพจำในสมัยก่อนเนาะเมื่อก่อนอะผมจำได้เลยเคยมาวังเวียงเนี่ยมันเป็นทางเขานะ ตอนแรกภาพที่ผมคิดอะเฮ้ยเราจะได้ขับ SUZUKI FRONX คันนี้แบบลุยแบบว่าไหลเขาเล็กน้อยนะ มีปีนนะ ลองดูเรื่องของทางชันลองเรื่องโค้ง handling ต่างๆ แต่ปรากฏว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ผมไปอยู่ไหนมาไม่รู้นะครับ เวียงจันทร์วังเวียง มีทางที่เหมือนมอเตอร์เวย์บ้านเราแล้วอะเป็นถนนดำๆสองเลนเรียบๆเลยดีมากนะฮะสะดวกสบายมากๆเลย เมื่อกี้ก็เข้ามาตรงนั้นนะจากประตูชัยอ่ะขับรถออกมานิดเดียวเอง ไม่ถึงสิบนาทีก็มาถึงด่านใช่ไหมแล้วก็รับบัตรนะเขาก็รับบัตรทางคนฝั่งคนนั่งแล้วกันใช่ว่าทางซ้ายเนอะเพราะว่าพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยซ้ายไม่เหมือนบ้านเรานะก็เลยให้คนนั่งเนี่ยเป็นคนรับให้นะครับ ก็จะมีเรื่องของปรับสภาพนิดนึงในการขับขี่เพราะว่าเรื่องของกฎจราจรมันไม่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นมอเตอร์เวย์เว้ย มันก็ยังมีความง่ายไงว่าสองเลนก็จริงแต่มันก็ไปในทิศทางเดียวกันนะทุกคนขับมาตอนที่ผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับ มาลองขับก็ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร จากนี้ไปนะเราก็จะเจอเป็นทางตรงๆยาวๆแบบนี้แหละ ก็จะได้ลองเรื่องของอัตราเร่งบ้างนะ ลองเรื่องของ handling นิดหน่อยละกันแต่ส่วนของช่วงล่างเนี่ย ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่อันนี้ผมบอกเลยไม่รู้ว่าช่วงล่างดีหรือว่าถนนเขาดีนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะขับแล้วรู้สึกว่าสะดวกสบายมากๆเลยเรื่องของความนุ่มนวลนะที่เราแบบจากพื้นนะเอางี้นะเรื่องเรื่องของยางล้อก็ดี เรื่องของช่วงล่างก็ดีเนี่ยแรงที่ส่งมาถึงในห้องโดยสารเอางี้กระทบกับส่วนที่นั่งผมตรงตูดผมเลยเอาอย่างงี้มันนุ่มนวลมากนะ แล้วก็ทำให้เราขับแล้วก็เพลิดเพลินชมวิวสองข้างทางไปด้วยสบายๆ สิ่งแรกที่เข้ามาเนี่ยก็เมื่อกี้ก็ลองปรับเซตท่านั่งเราอะไรเรียบร้อยก็บอกเอ้ยทัศนวิสัยก็ไม่แย่นะ ทุกคนปรับอะไรผมก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับง่ายนะ ความเป็น เอส ยู วี แบบ crossover เนี่ย หลายๆคนที่เพิ่งเรียกว่ายังไงดีเพิ่งอาจจะมีการอัปเกรดจากรถเดิม คุณอาจจะขับรถซีดานคันเล็กนะครับ ยังไม่เคยขับรถทรงสูง ก็มาลองในทรงที่เป็น บี เอส ยู วี ก็คือไซส์เนี้ย มันก็มีให้เลือกหลายเลนข้อดีจริงๆ หลายๆ คนลองขับแล้วก็จะติดใจ เหมือนคุณไม่เคยขับกระบะ ตอนแรกมองว่ายากแต่พอมาขับแล้วคุณก็ชอบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่มาลองขับ เอส ยู วี แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นรถที่ใช้งานได้ดีประมาณหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัว แล้วก็มีทรงที่มันกระทัดรัดนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากเหมือนคันนี้มันค่อนข้างที่จะซอกแซก แล้วก็ใช้งานได้ดีในเมืองด้วยนะฮะ แล้วอีกอย่างนึงก็คือความสูงอ่าความสูงก็มีให้ประมาณหนึ่งนะครับ ถนนบ้านเราเรื่องของช่วงนี้นะฝนตกน้ำท่วมนะรถสูงมันก็ได้เปรียบนะ อย่างเจ้า SUZUKI FRONX อันนี้เขาก็บอกว่ามีความสูง ระดับ ร้อยเจ็ดสิบ อ่ะถ้าพูดเป็นตัวเลขมันนึกไม่ออกหรอกนะฮะแต่ถ้าคุณมาก้มดูใต้ท้องเนี่ยเฮ้ย สูงกว่ารถธรรมดาทั่วไปแบบนี้ฉันลุยได้แล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรเนี่ยคุณไปเจอข้างทางนี่มันเป็นทางชันหรือว่าคอคันดินอะไรต่างๆเนี่ยไหลทางคันนี้มันจอดแวะซื้อของอะไรได้ก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวไม่มีการติดใต้ท้องอะไรแบบนี้เนาะวันนี้ก็มาลองขับดูแลวสิ่งหนึ่งเอาเรื่องเสียงก่อนละกันเรื่องเสียงก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดีประมาณนึงตามคุณภาพของรถญี่ปุ่นละกันนะ แต่เมื่อกี้เราขับด้วยความที่ถนนมันเงียบมากๆทุกคนเสียงยางก็ได้ยินเป็นบางครั้งเวลามีรอยต่อเนาะก็จะได้เสียงลมเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ร้อยกว่าขึ้นไปเลย ก็จะได้ยินเสียงลมแหละนะครับ ก็มีเข้ามานะ แต่ว่าผมแอบฟังด้านหลังก็ดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเงียบเหมือนกันนะ เงียบดีนะครับ หลายคนมองว่าคันนี้มันมีจุดขายที่ความเป็น Mild Hybrid ถูกต้องปะอ่า แต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเทคโนโลยีของ Mild Hybrid กับ Fully Hybrid มันไม่เหมือนกันนะครับผม ความเป็น Mild Hybrid ของ Suzuki เนี่ย ใช้คำว่ามีเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะ มีเรื่องของแบตเตอรี่มาให้นะครับ แต่เขาคงเป็นเรื่องของการเสริมแรง ผมใช้อย่างนี้นะ เสริมแรงเวลาคุณออกตัว เวลาคุณกดคันเร่งนะครับ โดยเฉพาะในเมืองช่วงคุณความเร็วประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย ช่วงเนี้ย ช่วงที่คุณใช้งานบ่อยๆเนี่ย มันจะรู้สึกว่าปรูดปราดเรียกเป็นมากดเป็นมา เออ อะไรประมาณนี้ละกัน แต่ถ้าสำหรับ ร้อยยี่สิบ อย่างบนเนี้ยมอเตอร์เวย์เนี่ยมีโอกาสคือมันขับแช่ใช่ป่ะ แช่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จะแซงก็ประมาณ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ อะไรเงี้ย มันก็จะมีเสียงของเครื่องยนต์เข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก เพราะจริงๆเวลาคุณขับจริงๆคุณน่าจะเปิดเพลงฟังไปด้วยเนาะ แต่วันนี้ผมปิดทุกอย่างเลยให้มันเงียบๆ แอบฟังนิดนึง ก็ในส่วนของเกียร์อย่างที่เขาบอกนะฮะ สเปคเครื่องยนต์มันมี สอง บล็อกเนาะ เค สิบห้า บี กับ C นะครับ วันนี้เราอยู่ในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus ที่เป็นสี two-tone นะ ในรุ่นนี้กับรุ่นรองเนี่ยเขาจะเป็น เค สิบห้า นะครับ C เป็นบล็อกใหม่ แต่ว่าเขาจะได้เกียร์ใหม่ด้วยนะ รุ่นเดิมเนี่ยเป็นเกียร์ สี่ speed จำได้ปะนะ สี่ speed เครื่องยนต์สันดาปนะ ไม่มี Mild Hybrid นะครับ อันนั้นก็จะเน้นเรื่องของความทนทานนะครับ การดูแลค่าใช้จ่ายถูก เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ชิ้นส่วนไม่เยอะในส่วนของ สี่ speed ความเป็น หก speed ในชุดนี้บล็อกนี้ อย่างที่บอกหลายคนอาจจะดูตัวเลขว่าแรงม้าแรงบิด เออ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะ ถ้าคุณเห็นตัวเลขแล้ว แต่สิ่งที่ได้แน่ๆคือในส่วนของกำลังอัดของเครื่องยนต์ตัวเนี้ย มันมีกำลังที่มากกว่า มีความสนุกกว่า แล้วก็เรื่องของเกียร์ที่บอกว่าเป็น หก speed เกียร์ หก speed มันดียังไงนะครับ มันมีเกียร์เยอะนะครับ เรื่องของการชิดของเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยมันก็กระจายออกมานะ ทำให้ส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลนะ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะ smooth เลยทีเดียวนะ แต่ก็จะมีบ้างอย่างเวลาอย่างที่ผมบอกคุณมีต้องการเรียกกำลังช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยมันก็จะทดต่ำลงมา มันก็จะมีเสียงเครื่องดังเข้ามา แต่สิ่งสำคัญที่สุดเอาอย่างนี้ละกัน เกียร์หกดียังไง มันก็ช่วยเรื่องของเอาสั้นๆเลย เรื่องของความประหยัดน้ำมันที่ซูซูกิเขาอยากให้เป็นในการ setting เกียร์ชุดนี้มานั่นเองนะ วันนี้บนทางเส้นนี้เนี่ยเขาให้ขับความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ เราขับเป็นคาราวานก็ไม่ได้แซงใครนะครับ ผมก็วันนี้มาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เมื่อกี้พี่คนแรกนะเขาขับไปแล้ว สิบเจ็ดจุดแปด แหละ ตอนนี้ผมก็แอบขับมา มันก็หล่นๆลงมาหน่อยนะ บนหน้าจอเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ที่ทำได้นะครับ ในส่วนของ range น้ำมันเนี่ยมันก็ประมาณนึงนะ หนึ่งถังวิ่งได้ประมาณ สามสี่ร้อย กิโลทำได้อยู่แล้ว แต่ต้องไปดูเรื่องของสเปคนะครับ ความจุของถังน้ำมันด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอเป็นรถไฮบริดอย่างเงี้ยความจุถังมันจะไม่ได้เยอะมากอะไรมากนะครับผมอ่ะในส่วนของพวงมาลัยก็หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นพวงมาลัยแบบเบาๆสบายๆใช่ป่ะ ผมก็มองว่าเออเห็นเห็นเหมือนตรงกันเลยนะ ก็คือคนที่ชอบเรื่องของไม่ได้ขับรถเร็วมากเนี่ยขับซอกแซกคันนี้มันให้ความสบายพอตัวเลยในการขับขี่นะ แต่ถ้าคุณชอบสายสปอร์ตสายซิ่งก็อาจจะมองว่ามันมีระยะฟรีอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ในความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยก็ยังเบาอยู่นะ ยังเบาอยู่นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ รถมันไม่ได้สามารถเซตมาให้ทุกคนได้ชอบได้แล้วกัน แต่ว่าเอาเป็นว่าคุณรู้จักรถของคุณดีกว่า มันอยู่ประมาณนี้นั่นเองครับผม ส่วนการเดินทางในวันนี้นะ อุณหภูมิก็มีแดดประมาณนึงฝนตกด้วย แต่แอร์ก็ยังรู้สึกว่าเย็นฉ่ำดีนะ สไตล์ซูซูกิ แอร์เย็นจริงทุกคนนี่แอร์ยี่สิบห้านะ ผมบอกเลยว่าหนาวแอบหนาวแอบเบาด้วยนะครับ แต่ยังโชคดีว่าด้านหลังเนี่ยเขายังมีแอร์แยกให้ด้วย วันนี้เราเดินทางมาสามคนนะ ก็ใช้พื้นที่เรียกว่า เต็มพื้นที่เลย แล้วก็ยังเหลือเรื่องของพื้นที่ด้านหลังก็ยังพอใส่สัมภาระในการเดินทางมาด้วยฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปลองดูยาวๆก่อนแล้วกันนะฮะว่าขับแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาสรุปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันต่อนะทุกคนนะ สบายดีนะ วันนี้วังเวียงนะเจอกันครับผม หลังจากผมลองขับมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ตอบสนองนะฮะได้ดีเหลือเกินในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในเมืองนะฮะหรือว่าการใช้งานทางไกลแบบนี้ทางต่างจังหวัดแบบนี้หรือว่าทางที่มันมีความสมบุกสมบัน อย่างวันนี้ฮะเราได้ลองครบเลยนะทั้งทางดำนะฮะลองอัตราเร่งนะฮะลองความเร็วลองทั้งทางที่มันเป็นลูกรัง หินลอยก็ลองมาแล้วทาง dirt มีดินปนๆมีน้ำลื่นๆในวันฝนพรำแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของระบบช่วงล่างระบบพวงมาลัยระบบ traction ต่างๆ ระบบความปลอดภัยที่มีให้ทั้งหมดใน SUZUKI FRONX คันนี้ช่วยให้คุณควบคุมรถคันนี้ได้ง่ายดายซะเหลือเกินนะโดยเฉพาะเรื่องของ safety ต่างๆที่ Suzuki ให้มาแล้วก็มีหลายตัวที่ต้องบอกว่าเป็นการทำงานนะของ เอ ดี เอ เอส ที่เขาคุยว่าเป็นเลเวลสองเลเวลสองก็หมายถึงว่ารถก้าวข้ามเข้าไปคล้ายๆ ไม่ใช่แค่รถอัตโนมัติ เป็นกึ่งอัตโนมัติเข้าไปแล้วครับการทำงานของเขาใช้เซ็นเซอร์นะครับประกอบด้วยกล้องด้านบน เนาะแล้วก็มีเรดาร์นะฮะในด้านล่างนะฮะสองตัวนี้จะคอย detect ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ คนเดินถนนก็ดีนะครับ เป็นระบบช่วยปกป้องรอบคันละกันฮะ เดี๋ยวนี้เราไม่คุยแล้วเนาะรถสมัยนี้ซูกิเองก็มีอย่างกล้อง สามร้อยหกสิบ ก็มีให้นะครับปกป้องรอบคันไม่ว่าจะเป็น blind spot เตือนกันชนหน้าช่วยเบรกช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนหรือว่า Cruise Control แบบ เอ ซี ซี ที่ ปรับเปลี่ยนตามความเร็วรถหน้า แล้วก็มีพร้อมระบบช่วยเบรกให้ด้วยแล้วก็ Stop and Go คันนี้ก็มีให้ใส่มาครบคันเลยทีเดียวครับผม เอาจริงนะในเรื่องของการออกแบบเจ้า Fronx คันนี้นะมันมีดีที่เรื่องของงานดีไซน์ ผมถามมาหลายคนความคิดเห็นก็ตรงกันก็คือเขาบอกว่าหน้าตาทั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังมันค่อนข้างที่จะดู ลงตัว shape เส้นสายดูแล้วโอ้โห มันไร้ที่ติเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของความเป็น เอส ยู วี ที่มีความทรงที่เป็นสปอร์ตแล้วก็จะมีคำที่เขาชอบมาเรียกใช้ก็คือทรงแบบ crossover หลายคนอาจจะชอบดีไซน์แบบนี้นะครับผมแล้วก็หลายๆคนนะฮะลูกค้าของ Fronx เองผมมองว่าอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์การใช้รถมายาวนานเหมือนกันนะแล้วก็บางท่านก็อาจจะเป็นลูกค้าของ Suzuki อยู่แล้วนะครับแล้วก็ประทับใจในเรื่องของ ความไม่จุกจิกนะครับความแข็งแรงทนทาน ความ maintenance นะครับ ง่ายตามระยะ แล้วก็อย่างเจ้าตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนซื้อไปเนี่ยบางฟังก์ชันก็อาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะฮะแต่ว่าบางคนก็อาจจะมองว่าไม่ได้จำเป็น ฉันอยากได้รถที่ฉันไว้ใจได้ ใช้งานได้ทุกวัน มั่นใจได้ในศูนย์บริการ แล้วก็ในเรื่องของอะไหล่แล้วก็งานหลังการขาย SUZUKI FRONX นะฮะก็เป็นคำตอบของใครหลาย ๆ คนกลุ่มนั้น ไม่ได้ต้องการรถที่มันมีเรื่องของเทคโนโลยีที่มันดูล้ำสมัยดูใช้ยากหรือว่าดูว่า เออมันฟุ่มเฟือยเกินไป บางคนก็อาจจะได้อะไรที่แบบไม่ต้องมีอะไรเยอะ มีแค่พอที่จำเป็นนะ อย่างคันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรุ่น ที่มีลักษณะการใช้งานแบบแนวของทางอินโดนีเซีย ก็คือมีเฉพาะของที่จำเป็นต้องใช้นะฮะกับราคาประมาณนี้ เทคโนโลยีประมาณนี้ ชูเรื่องของความคุ้มค่าในส่วนของราคาและการใช้งาน Fronx ตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ครับผม ดูด้านในของ SUZUKI FRONX กันบ้างครับ เอออย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะดีไซน์ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าหยิบยกมาเป็นสไตล์ของ Suzuki เองเราได้เห็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโทนสี material หรือว่าหน้าตาของการออกแบบเนี่ยคุ้นๆนะทุกคนคุ้นๆกับรุ่นพี่ที่เขามีอยู่ในค่าย แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์บางจุดให้มันดูล้ำสมัยมากขึ้นนั่นเองนะฮะจุดเด่นหลักๆ ก็คือในส่วนของคอนโซลทั้งหมดนี้ฮะที่ค่อนข้างที่จะใช้วัสดุที่หลากหลายมากขึ้น โดยวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยเป็นพลาสติกแข็งๆนะมีหลายโทนสีไม่ว่าเป็นสีดำนะครับ สีดำเมทัลลิก สีเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยรวมถึงสีน้ำตาลตรงนี้ด้วยครับ มาตรวัดของเขาเนี่ยก็ยังเป็นแบบมาตรวัดแบบเข็มอยู่นะ วัดรอบทางซ้ายนะฮะทางขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเข็มความเร็วนะกันนะ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ Information Display ที่สามารถ Display ได้หลากหลาย ตอนนี้ผมเรียกจัดแสดงเอาไว้เนี่ยตรงนี้คือบอกเรื่องของระบบ Engine Motor Battery แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเรื่องของนะฮะเรื่องของ เอ ซี ซี เรียกดู consumption นะฮะค่าการประหยัด range ระยะทางต่างๆ ค่าเฉลี่ยกราฟต่างๆ ก็มีให้ดูได้นะฮะหรือว่าเรื่องของ gravity ที่เคยคุ้นเคยใน Suzuki ดี ตรงนี้ก็สามารถเรียกดูได้ด้วยเหมือนกันนะ ในส่วนของเข็มวัดน้ำมันเนี่ยเอาจริงถ้าเติมเต็มเนี่ยอย่างวันนี้ก็อยู่ประมาณเอ่อสี่ร้อยกิโลวิ่งได้หนึ่งถังนะพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังยูรีเทนแล้วกันนะครับ มีในส่วนของ glossy black ให้นะฮะจุดเด่นก็คือในส่วนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าครั้งแรกของ Suzuki เลยที่มี เอ ซี ซี Stop and Go นะ หรือเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ สามารถควบคุมความเร็วตามคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะ แต่ว่าหยุดนิ่งได้แค่สองวินะ พอเกินสองวิเนี่ยมันจะตัดนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่ถึงสองวิเนี่ยรถก็จะไปต่อตามคันหน้าได้เอง ตรงนี้เปิดปิดตรงนี้นะฮะทุกคน อันนี้ก็คือบวกลบนะ ที่บวกลบความเร็วทีละสิบทีละห้าแล้วแต่สร้าง อันนี้คือ cancel นะฮะใช้ไม่ยากนะฮะ ตรงนี้ก็คือปรับนะฮะว่าเราอยากจะตามคันหน้าชิดแค่ไหน ปรับตรงนี้เขาจะมีเส้นแถบบอกบนหน้าจอนะ ด้านล่างเนี่ยที่เราเห็นเป็นเลนเนี่ยเป็นระบบสามระบบที่มันรวมอยู่เนี่ยคือในส่วนของ lane keeping นะฮะเตือนให้อยู่ในเลนช่วยจัดการรถให้อยู่ในเลนแล้วก็ช่วยหักรถไม่ให้ออกนอกเลนอะไรแบบนี้เขาจะเรียกหลาย ๆ อย่างก็คือมันคือระบบเดียวกันอะแต่มาย่อยให้มันมีหลายระบบให้มันดูเยอะ ทางด้านนี้ก็เป็นในส่วนของควบคุมเรื่องของโทรศัพท์รับสายนะ มีคำสั่งเสียงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่สำคัญรุ่นนี้มี paddle shift นะฮะเป็นเกียร์หก speed แต่ก็มีเกียร์ paddle shift ให้เล่นนะครับ รวมถึงสามารถนะครับใช้เกียร์ manual ได้ก็คือแบบอัตโนมัติอะปรับได้ที่หัวเกียร์ด้านล่างตรงเนี้ยเขาจะมีโหมด M ให้ด้วยละกันครับ ถัดมาดูด้านข้างกันบ้างนะ เราจะเห็นว่าเนี่ยมีปุ่ม Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีส่วน เอช ยู ดี H up นะครับ Display ที่สามารถเรียกขึ้นมาถ้าผมกดนะ กดปุ๊บปุ๊บนะครับ กดค้างนะครับผม เจ้าเนี่ยจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะแล้วมันก็จะปรับการแสดงไปอยู่ในหน้าจอตรงนี้ อ่า บางคนไม่ชอบก็จะปิดไว้นี่ระบบกำลังประมวลผลขึ้นมาฮัลโหลนี่มีบอกความเร็ว บอกเวลานะ แล้วแต่จะตั้งนะก็ปรับเรื่องของความสูงต่ำได้ให้มันตามสายตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันอันนี้ผมกดปิดไปก่อนนะ บางคนไม่ชอบก็กดปิดได้เออนะ แล้วก็มีในส่วนนี้นะครับ เตือนต่างๆ ก็สามารถปรับตรงนี้นะครับ กล้องสามร้อยหกสิบเรียกดูตรงนี้ได้ปรับไฟหน้าได้เนาะนี่เรื่องของเซ็นเซอร์แล้วความ idle stop บางคนไม่ชอบ กดปิดที่ตรงนี้ได้นะครับผม แผงข้างประตูไม่มีอะไรเลย เป็นพลาสติกเหมือนเดิมสองสีนะครับ เปิดปิดแบบนี้อ่า บางคนบอกว่านี่แหละ ฉันชอบแบบโอสคูลแบบนี้ใช้ง่ายเข้าใจง่ายนะ ปลอดภัยดีรู้สึกอย่างนั้นนะฮะปรับกระจกมองข้างอยู่นี่ กระจกออโต้เขียนไว้ฝั่งเดียวนะ คือตรงนี้ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้ตรงนี้นะ ส่วนของพวงมาลัยปรับได้นะครับ ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงนะครับ เข้าออกปรับได้หมดนะครับ เป็นก้านคันโยกอยู่ด้านล่างละกันครับผม ในมาดูหน้าจอกันบ้างอ่า หน้าจอตรงนี้เขาบอก เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะ แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ มีเมนูให้เล่นต่างๆ หลายตัวเลยลองเล่นดูกันได้นะ อย่างนี้ก็มีปุ่มเห็นไหมบวกลบปุ่ม Home นะครับผมนี่ก็คือปุ่มโทรเข้าโทรออกรับสาย อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี การเชื่อมต่อคำสั่งเสียงเปิดปิดหน้าจอได้อ่าเป็นนาฬิกาแบบนี้นะครับแอร์ก็จะเป็นช่องทำมาเหมือนนี้ให้มันดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเนาะก็แอร์เย็นทั่วคันเหมือนกันเพราะเขามีแอร์หลังให้ด้วยครับนี่ก็มีส่วนของแยกออกมาเป็นแดชบอร์ดควบคุมระบบปรับอากาศนะ แบบดิจิตอลนั่นเองครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะเขาไม่ได้แยกฝั่งนะทุกคนด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่จุดบุหรี่ไฟ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้มี ยู เอส บี ให้ที่คุณเห็นไฟสีส้มๆตรงนี้คือจุดที่วาง wireless charger ถ้าคุณวางโทรศัพท์ลงไป มันก็จะเป็นสีฟ้า แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีระบบระบายความร้อนอะไรตรงนี้นะ โทรศัพท์ก็อาจจะร้อนนิดนึง ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้ สองจุดเหมือนกันครับ หัวเกียร์ก็เป็นแบบโอสคูลหน่อยๆนะ เข้าใจง่ายเอาอย่างนี้กัน เข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะ กดปุ่มทีนึงในการเลื่อนเกียร์กดปุ๊บเลื่อน กดปุ๊บเลื่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ อ่าในปุ่ม M อยากเข้าเกียร์ว่าง คุณก็ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้เข้าใจกันอยู่แล้วนะ เบรกมือหลายคนก็อาจจะติมาว่า ราคาประมาณนี้ได้เบรกประมาณนี้ อ่า บางคนก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ คือก็เป็นคนที่เคยใช้แบบนี้มาก่อนอ่ะ ก็จะไม่ติดใจอะไรตรงนี้มาก แต่คนรุ่นใหม่ ส่วนใหญ่ก็จะถามหาเรื่องของเบรกมือไฟฟ้ากันแล้วนะครับผมเอามาดูด้านบนกันบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านบนก็มีไฟอ่านหนังสือให้สีเหลืองเนาะ ในส่วนของกระจกนะครับ มองหลังก็เป็นแบบปรับมือนะครับ แผ่นบังแดดด้านนี้ไม่มีกระจก แต่งหน้าให้ มีแต่ด้านนี้ อ่า ด้านนี้มีให้แต่ไม่มีไฟนะ มือจับมีให้ทุกตำแหน่ง ยกเว้นฝั่งคนขับ ไม่มีมือจับให้ฮะ ไฟอ่านหนังสือโอเคคันนี้มีรอบคันนะครับผม ในส่วนของเรื่องดีไซน์เบาะก็ต้องบอกว่า ทำมาแบบนุ่มสบายนิดนึงเบาะแบบมีปีกหนาๆหน่อย เรียกว่าวันนี้ขับรถแบบเดินทางไกลๆ แบบนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีความเมื่อยล้าอะไรใดๆนะ ก็ยังนั่งสบายนะครับผมบางคนก็บอกว่าโอ้ มันนั่งสบายก็จริงแต่เฉพาะคู่หน้าหรือเปล่าแล้วคู่หลังล่ะเพราะว่าบางคนในทริปนี้ตัวสูงนิดนึงนะเขาบอกว่าเฮ้ย headroom มันอาจจะดูเตี้ยเกินไป โอเคนะ ด้วย shape ด้วยของ body ของรถที่ต้องการส่งให้มันเป็น crossover สไตล์คูเป้นะ ก็อาจจะมีมุมที่ทำให้ headroom มันไม่ได้สูงมากนะทุกคน แต่ว่าตำแหน่งองศาของการนั่งก็เรียกว่ากำลังดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถ B segment นะที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถ้านั่ง สี่ คนก็เรียกว่าไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นนะครับผม ในส่วนของที่เก็บของผมต้องบอกงี้ฮะหลายคนซื้อรถ บี เอส ยู วี ขึ้นไปเนี่ย อยากมีความคาดหวังว่ามันจะใส่ของในสัมภาระเยอะมาก ซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ จริงๆก็คือใส่ได้ประมาณหนึ่งเผลอๆนะฮะ รถในกลุ่มซีดานเนี่ยที่เป็นไซส์เริ่มต้นเนี่ยจะใส่ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ด้วยพื้นที่ของช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายเอาจริงมันก็เก็บได้ประมาณกระเป๋าสองใบล่ะ ใบไม่ใหญ่มากนะ หลายคนถ้าอยากรู้ว่ารถรุ่นไหนเนี่ยใส่ของได้เยอะคุณลองเอาคาร์ซีทไปใส่ดูว่ามันปิดได้ไหม เพราะว่าบางรุ่น C segment ใส่คาร์ซีทไปวางด้านหลัง เวลาคนเป็นคนนั่งหลังเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะทุกคนคันไหนใส่ได้เนี่ยผมถือว่าสอบผ่านเลยนะ โอเคป่ะ เอาละครับ สรุปสุดท้ายแล้วถ้าสนใจรถรุ่นนี้นะ อย่าลังเลที่จะไปทดลองขับ เพราะสิบปากว่าไม่เท่าลองเอง SUZUKI FRONX นะฮะ เป็นรถยนต์ที่ใช้งานในเมืองมีความคล่องตัวเป็นเยี่ยม วิ่งนอกเมืองก็ให้ความสะดวกสบายทั้งการขับขี่และความอเนกประสงค์ อัตราเร่งก็เพียงพอต่อการใช้งาน ยิ่งในช่วงความเร็วตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรจนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เครื่องยนต์สามารถส่งกำลังได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับเกียร์ หก สปีดทำงานได้อย่างลื่นไหล ค่อนข้างที่จะให้ความมั่นใจในทุกจังหวะของการเร่งแซง แต่พอผ่านช่วงความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะทุกคน ต้องบอกว่าการเร่งแซงอาจจะต้องใช้เวลาบ้าง แล้วก็อาจจะมีเสียงเรื่องของรอบเครื่องเนี่ยดังเข้ามาในตัวรถด้วย ส่วนในการขับที่ความเร็วคงที่เนี่ย อัตราทดเกียร์ของเขาที่ค่อนข้างต่ำเพราะเขาเป็นแบบเกียร์แบบ หก สปีด อาทิความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพัน รอบเท่านั้นนะ ขณะที่ขยับความเร็วมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบเครื่องจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น หามาลองเล่นเกียร์ Paddle Shift ก็เปลี่ยนได้ตามสั่ง สรุปแล้วนะ เครื่องยนต์บล็อกใหม่อย่าง เค สิบห้า ซี มีดีกว่ารุ่นก่อนจริงๆ แรงกว่าเดิมและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ทริปนี้หน้าจอเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนน้ำหนักของพวงมาลัยนะก็เซ็ตไว้ให้ค่อนข้างที่จะขับสบายมากๆนะครับ มีระบบช่วยผ่อนแรงได้ดี ก็พวงมาลัยออกสไตล์เบาๆหน่อย ด้านช่วงล่างเนี่ยก็เป็นแบบนุ่มหนึบ วิ่งผ่านทางลูกรังหรือหลุมบ่อในทริปนี้เนี่ย ผ่านได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับ ทางลุยๆ กึ่งๆแบบ dirt นิดนึงนะครับ การนั่งทางไกลต้องบอกว่านั่งสบายมากๆ โดยเฉพาะแถวหลัง แม้ว่าคุณจะขับส่ายไปมาผู้โดยสารตอนหลังก็ไม่มีอาการมึนหัวเลย ส่วนตัวรถก็ต้องบอกว่าเก็บเสียงได้ดีเยี่ยม อาจจะได้ยินเสียงลมมากเมื่อขับด้วยความเร็วสูงๆ จุดที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ให้มา ก็ใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและหยุดนิ่ง ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ก็ถือว่าคุ้มค่าพอตัวสำหรับรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus ส่วนระบบ Head Up Display ก็ยังรู้สึกว่ามันยังบังสายตาเกินไป ตอนขับผมก็เลือกที่จะปิดระบบนี้ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของระบบ Idle Stop ที่ก็ปิดลงไปเหมือนกัน แต่น่าเสียดายจุดหนึ่งจุดหนึ่งก็คือรถคันนี้ไม่มีเบรกมือไฟฟ้า ยังเป็นเบรกมือแบบเก่าอยู่ สุดท้ายฮะต้องขอชื่นชมคนออกแบบ ที่ดีไซน์คอนโซลปุ่มคำสั่งต่างๆ ให้ใช้งานง่าย และไม่ต้องทำความเข้าใจให้ยุ่งยาก ค่อนข้างที่จะ friendly นะฮะกับทุกวัยสำหรับค่าตัวรุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ